รายการต่อไปนี้เป็นรายการสร้างความสุข เหมาะสำหรับผู้ชมทุกเพศทุกวัย ตั้งแต่อยู่ในท้องไปจนถึงร้อยปี เพื่อเรียกรอยยิ้มและเสียงหัวเราะในขณะที่รับชม
เทียนที่เรืองแสงส่อง คือแสงทองส่องทาง
ภาคภูมิแห่งเสมา มุทิตาด้วยดวงใจ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขตสอง ประวัติผู้เกษียณอายุราชการ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ดินไร้ค่า
หนึ่ง นายวิทยาคชโคตร ตำแหน่งศึกษานิเทศก์ชำนาญการพิเศษ นายวิทยาคชโคตร เกิดเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า สมรสกับคุณครูเพ็ญจิตคชโคตร มีบุตรธิดาหนึ่งคน คือ นายดำรงฤทธิ์คชโคตร เจ้าพนักงานการเกษตร องค์การบริหารส่วนตำบลอีสานเขต อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดบุรีรัมย์ ประวัติการศึกษา จบการศึกษาระดับชั้นประถมปีที่สี่ โรงเรียนบ้านเหล่ากว้าง อำเภอนาเชือก จบชั้นประถมปีที่เจ็ด โรงเรียนบ้านกุดรัง อำเภอนาเชือก จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้า โรงเรียนชิโนรสวิทยาลัย เขตบางกอกน้อย จบประกาศนียบัตรวิชาการศึกษาชั้นสูง พละศึกษา วิทยาลัยพละศึกษาสมุทรสาคร จบปริญญาตรี ครุศาสตร์บัณฑิตพละศึกษา วิทยาลัยครูมหาสารคาม จบปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิตพละศึกษา มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ประวัติการรับราชการ บรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ สอง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง โรงเรียนบ้านโคกก่อง สปอ.นาเชือก หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ตำแหน่งอาจารย์สอง โรงเรียนบ้านสำโรง สปอ.นาเชือก ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ตำแหน่งอาจารย์สอง โรงเรียนบ้านหมากหม้อโนนเกษตร สปอ.นาเชือก หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ตำแหน่งศึกษานิเทศเจ็ด สปอ.นาเชือก เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ตำแหน่งศึกษานิเทศเจ็ด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามหาสารคามเขตสอง
ก้าวสู่ถนน หนทางสายหกสิบเอ็ด
สิบเจ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง
นี่คือผลความสำเร็จ
ตำแหน่งศึกษานิเทศีชำนาญการพิเศษ
ในช วิตราชกา
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขตสอง
ร ทำงานรับใช้ ประชาชนมาตั้งเนิ่นนาน
จนถึงปัจจุบัน
ถึงวันนี้ต้องจาก
สอง นางนันทเนศ ปวเส
เพราะการ
ผู้อำนวยการกลุ่มพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา
เกษี ยณ ฝากคุณความดี
นางนันทเนศ ปวเส
ที่เคยมี
เกิดเมื่อวันที่ยี่สิบหกกุมภาพันธ์
ให้ไว้
พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหก
เป็นทางให้ก้าวเดินไป
สมรสกับ
ถึงจุดหมายอยู่ที่ความเพียร
คุณครูทองใบ ปวเส มีบุตรธิดาด้วยกันสองคนคือ
สุขบ้างทุกบ้างให้เรารู้ไว้
หนึ่ง นางสาวธนพร
เป็นบทเรียน
ปวเส
ทำดีจึงม
ครูโรงเรียนพยัคฆภูมิวิทยาคาร
ีเกษียณเตือนใจให้ทุกๆคน
สอง ว่าที่ร้อยตรีสิกเรศ
ความภาคภูมิใจ
ปวเส นักวิชาการศึกษา
ได้รับใช้ใต้
องค์การบริหารส่วนตำบลนาข่า
ฝ่าพระบา ท ทำงานเต็มความสามารถ
ประวัติการศึกษา
ถวายสัตย์ปฏิญา
สำเร็จการศึกษาระดับชั้นประถมปีที่เจ็ด
ณตน ทำแต่ความดีไม่เคยมีแม้
โรงเรียนบ้านหนองข่า อำเภอวาปีปทุม
เรื่องมองมน
ระดับมัธยมศึกษาปีที่สาม
เป็นบุญยิ่ง ใหญ่เหลือล้น
มศสาม
ได้เป็นคนของราชการ
โรงเรียนวาปีปทุม ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้า
ก้าวสู่ถนน
มศห้า
หนทางสายหกสิบเอ็ด
โรงเรียนมัธยมวัดหนองแขมกรุงเทพมหานคร
จากนี้ไม่มีขอบเขต
ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพเทคนิค
สำเร็จ แล้วงานที่ฝัน
ปวท การธนาคารและธุรกิจการเงิน
จะใช้ชีวิต ต่อจากนี
วิทยาลัยอาชีว้ศึกษาธนบุรี
ในทางสร้างสรรค์ ด้วยรักและความผูกพันวันวานจะจำไม่
สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี ครุศาสตร์บัณฑิต การประถมศึกษา
ลืม
สถาบันราชภัฏมหาสารคาม ระดับปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต รัฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยรามคำแหง ผ่านการอบรมหลักสูตรต่างๆ ดังนี้ หลักสูตรนักเฝ้าระวังและเตือนภัยทางสังคม เครือข่ายท้องถิ่น สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ หลักสูตรนักบริหารงานสวัสดิการสังคม สถาบันพัฒนาบุคลากรท้องถิ่น
ได้รับใช้
ประวัติการรับราชการ บรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ตำแหน่งเจ้าพนักงานธุรการ สำนักงานพัฒนาชุมชน อำเภอวาปีปทุม
มองมน เป็นบุญยิ่งใหญ่เหลือล้น
วันที่หก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด
ราชการ
ตำแหน่งเจ้าพนักงานธุรการ สาม
หนทาง
สำนักงานพัฒนาชุมชน อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย
นี้ไม่มี
วันที่ สอง ธันวาคม
สำเร็จ
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ตำแหน่งเจ้าพนักงานพัฒนาชุมชนสี่
จะใช้ชีวิต ต่อจากนี
สำนัก้งานพัฒนาชุมชนอำเภอวาปีปทุม
ในทางสร้างสรรค์ ด้วยรักและความผูกพัน
วันที่ สิบสองกรกฎาคม
วันวาน
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ตำแหน่งนักพัฒนาชุมชน สำนักงานพัฒนาชุมชน อำเภอยางศรีสุราษฎร์ วันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นักพัฒนาชุมชน ตำแหน่งนักพัฒนาชุมชน หก สำนักงานเทศบาลตำบลหนองแสง อำเภอวาปีปทุม วันที่ สามสิบ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ตำแหน่ง ผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคม สำนักงานเทศบาลตำบลหนองแสง อำเภอวาปีปทุม วันที่ หนึ่ง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ตำแหน่งนักทรัพยากรบุคคลชำนาญการ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษามหาสารคามเขตสอง วันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ตำแหน่งนักทรัพยากรบุคคลชำนาญการพิเศษ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษามหาสารคามเขตสอง วันที่ ยี่สิบสอง มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการกลุ่มพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษามหาสารคามเขตสอง
สาม นายสุรจิต ปัตตานี ตำแหน่งหัวหน้าหมวดยานยนต์ นายสุรจิต ปัตตานี เกิดเมื่อวันที่ แปด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก สมรสกับนางพรทิพย์ ปัตตานี มีบุตรธิดาสองคน ได้แก่ หนึ่ง นางสาวทิพวรรณ ปัตตานี ประกอบธุรกิจส่วนตัว สอง นายสมเจต ปัตตานี นักวิชาการสาธารณสุข โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านนาเลา อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคาม ประวัติการศึกษา จบการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้า มศห้า โรงเรียนวาปีปทุม จบปริญญาตรีนิติศาสตร์บัณฑิต มหาวิทยาลัยรามคำแหง ประวัติการรับราชการ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ตำแหน่งพนักงานขับรถยนต์ สปอ.วาปีปทุม หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบหก พนักงานขับรถยนต์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามหาสารคามเขตสอง ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง หัวหน้าหมวดยานยนต์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามหาสารคามเขตสอง จนถึงปัจจุบัน
ชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร